ฮัลโหล lifestyle by somsa นะคะ lifestyle by somsa วันนี้จะมาแนะนำผ้าอันไหนควรโพ้งไม่ควรโพ้งนะคะ แต่ว่าวันนี้ช่างซ่าจะมาทำผ้าที่ควรโพ้งนะคะ อย่างสมมุติว่าเขาเปลี่ยนยางยืดอย่างเงี้ยค่ะ พอเราเลาะยางยืดยางยืดจะติดกับขอบนะคะ พอเราลื้อออกมาไอ้ตรงนี้จะลุ่ยค่ะ ให้นำไปโพ้งนะคะ ให้นำไปโพ้งริมแล้วค่อยมาใส่ยางยืดใหม่นะคะ เป็นกางเกงที่เวลามันโรงงานเขาผลิตมามันจะติดกับยางยืดอะค่ะ แล้วพอดีเราเลาะยางยืดออกเนี้ย มันก็จะทำให้ชายลุ่ยโพ้งก่อนนะคะ แล้วค่อย มาใส่ยางยืดให้ลูกค้านะคะ นี่นะคะช่างจ้าโพ้งมาแล้ว แล้วก็ กางเกงอย่างเงี้ยค่ะ กางเกงวอร์มเป็นวอร์มนะคะ วอร์มผ้ายืด อย่าไป อย่างตัดขายีนนะคะ อย่างม้วนม้วนงี้ม้วนงี้ค่ะ ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าผ้าอันนี้อย่าม้วนนะคะ เพราะว่ามันรีดไม่ลงมันจะเป็นขอบหนานะคะ ให้โพ้งริมแล้วค่อยมาเย็บอย่างนี้นะคะสองตัว มาค่ะช่างชาจะทำให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะ ผ้าไหนที่ควรโพ้งไม่ควรโพ้งนะคะ ถ้าเป็นผ้าปื้นใหญ่ ปื้นใหญ่อย่าโพ้งนะคะ มันจะเพิ่มความหนาแล้วรีดลงยากค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ original มาจากโรงงานเขาเนี่ยค่ะ คือโพ้งและเย็บเลยไม่ใช่ม้วนแบบนี้แบบนี้ เหมือนผ้ากางเกงยีนไม่ได้นะคะ อันนี้คือผ้าควรโพ้งอย่างเดียวนะคะ โพ้งแล้วก็มาเย็บทับเลยค่ะ แล้วขอบเขาจะนิ่มนะคะ อันนี้คือสอนเทคนิค ให้ดูอะค่ะว่า ผ้าควรโพ้งไม่ควรโพ้ง บึ๊บ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่างชาติจะเย็บให้ดูนะคะ บึ๊บ นี่ โพ้งแล้วก็มาเย็บเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ถ้าไปพับขอบหนาค่ะ แล้วก็ไม่สวย เนี่ยผ้าขาวนำไปโพ้งก่อนนะคะ เราจะขึ้นกี่นิ้วเราก็กะเลยค่ะ เย็บเนี่ยค่ะ ตัดขาวอร์มผ้าไหนควรโพ้งไม่ควรโพ้งก็คือ ไม่เย็บเป็นขอบอะค่ะ เนี่ยค่ะ รีดลงมันจะนิ่มค่ะ
อันนี้เอาออกมา2 นิ้วนะคะ ทีนี้มันขาดคำว่า28 นิ้ว เราก็ จะเอาข้างเข้าข้างละนิ้วนะคะ
กะแล้วก็เวลาเย็บขอบนี่ให้เทียบให้เสมอกันก่อนนะคะ ใช้เสมอกันแล้วเราค่อยเย็บนะคะครั้งไอ้ที่สองอ่ะขาที่สองอ่ะ อันนี้เวลาเราโค้งริมแล้วเรามาเย็บขอบจะบางค่ะแล้วก็รีดง่าย
ถ้าสะโพกได้ไม่ต้องเอาลง
สไตล์เนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เวลาเรารีดมันจะง่ายอะค่ะบาง
ซ้ายสอง เอาข้างนี้ได้
แล้วก็ตัวแดงนี่ก็เหมือนกันนะคะโค้งริมนะคะโค้งริมแล้วค่อยมาเย็บนะคะอย่าไปม้วนขอบนะคะ อันนี้ผ้าไม่สมควรม้วนขอบค่ะ
อันนี้เก็บของชุดแสกของเขาอยู่แล้วค่ะ จับออกมานะคะ
เห็นไหมล่ะคะง่ายไหมล่ะคะ บอกเทคนิคนะคะอย่าไปมัวม้วนขอบนะคะมันหนา
ทีนี้เราจะมาใส่ ลายดอกไม้ให้ลูกค้านะคะ เราจะใส่เอวกระโปรง เอวกระโปรงนะคะ อันนี้คือเอวกระโปรงนะคะ
เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ม้วนขอบนะคะแล้วก็ไปรีดลง ขาที่สอง จับก่อนนะคะให้เสมอกันแล้วค่อยเย็บนะคะเดี๋ยวขาไม่ตรงกัน เนี่ย ง่ายๆนะคะ เย็บขาวอร์ม อย่าดึงผ้านะคะผ้ายืดอ่ะอย่าดึง เทคนิคการเย็บอย่าดึงนะคะถ้าดึงแล้วย้วยไปใหญ่เลยค่ะ เย็บผ้ายืดอย่าดึงอย่างเดียว เนี่ย บุ๊บเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันจะคล้ายๆกับจะเรียบๆอะค่ะมันจะไม่สมมุติว่าเราเงาะอย่างเงี้ยมันจะหนาปูดเลยนะคะอย่าพับนะคะให้โพ้งริมแล้วเย็บเลยนะผ้าพวกเนี้ย เนี่ยค่ะ ผ้ากางเกงสปอร์ตนะคะ กางเกงสปอร์ต วิ่งเป้าให้เขาหน่อย <laughs> เหมือนอะไรนะเขาเรียกวิ่งเป้าให้เขาหน่อย เนี่ยนะคะให้โพ้งริมอย่างเดียวแล้วก็เย็บเลยนะคะ แล้วก่อนเย็บก็ขาหนึ่งขาสองก็เทียบเอานะคะ อันนี้คือจะใส่ยางยืดให้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เอว20เอว28ค่ะ ถ้า28ก็28ก็ใส่วง25 26นะคะเนี่ย อันนี้เอวลูกค้าอยู่ที่28เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือไปโพ้งริมนะคะ แล้วก็มาใส่ยางยืดเนี่ยค่ะ เทคนิคง่ายๆค่ะ วิธี ผ้าอะไรควรโพ้งผ้าอะไรไม่ควรโพ้งอะค่ะ เวลาเย็บอันเทคนิคนะคะ
ยึดตรงนี้ไม่ให้มันหลุดออกจากกันนะคะเวลาดึงผ้า เสร็จแล้วตัดออกมา
เทคนิค
วัด
ดูทันไหมคะ
28หรือเปล่า
เวลาใส่ยางยืด จับอย่างนี้นะคะ
28
เนี่ย
28เสร็จนะคะ เราก็จะล็อกเลยนะคะ
ง่ายๆ easy ค่ะ แต่เราต้องผ้าไหนควรโพ้งไม่ควรโพ้งอะค่ะ แต่ยางยืดนี้ก็สอนไปหลายคลิปแล้วล่ะค่ะ อันนี้คือมันมีงานติดผ้าที่จะแนะนำไปด้วยก็เลยทำโชว์ค่ะ วิ่ง2รอบนะคะ อันผ้าพวกนี้ให้โพ้งอย่างเดียวเลยนะคะ แนะนำว่าโพ้งเลยค่ะ ไม่มีกรณีไหนว่าไม่โพ้งนะคะ ให้โพ้งริม เนี่ยค่ะ ปึ๊บ เห็นไหมคะ ถ้าเอว28เราก็ใส่25 26นะคะ ยางยืดวงข้างในอะค่ะ ไม่ให้หลวมมาก ไม่ให้ตึงมากกำลังดีค่ะ แล้วทีนี้เราก็ ล็อกไม่ให้ยางยืดพับนะคะ ทีเนี้ย ล็อกหน้าล็อกหลังว่างั้นเถอะ เพราะว่ายางยืดมันจะล้มอะค่ะ ถ้าเราไม่เย็บติด
เนี่ยค่ะ ยึดไม่ให้ตรงนี้ออก อันนี้จะออกตรงลงนะคะ โอ้ยเขาอยากไปเที่ยวเขาอยากไปเที่ยวไป เขาอยากไปเที่ยวจังเลย
อันนี้คือล้มไว้ไม่ให้ล็อกยางยืดไว้ไม่ให้ล้มนะคะ สองด้านค่ะหน้าหลังนะคะ แซกตรงนี้ไว้เนี่ยค่ะเรียบร้อย
โอ้ยยึดยังไม่จบเลย
วิธี ผ้าไหนที่ควรโพ้งไม่ควรโพ้งนะคะ เก็บขี้ดงขี้ได้ให้ลูกค้าก็คือเสร็จแล้วค่ะ งาน DIY บางทีเราต้องเข้าใจงานนะคะ มันจะ คล้ายๆกับ มันจะง่ายอะค่ะ มันจะง่ายต่องาน DIY ด้วยค่ะ อันนี้คือแถมวิ่งเป้าให้ลูกค้านะคะเนี่ย เป้าเหมือนจะห่างๆ ถ้าอันไหน สมมุติว่าลูกค้ามาใส่ยางยืดอย่างเงี้ย ถ้าเราเห็นเป้าเราก็ต้องเย็บเป้านะคะ ให้เขาแถมไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราทำแต่หน้างานที่ลูกค้าสั่งนะคะบางทีเราเห็นตรงไหนมันไม่ดีเราก็
ยังไม่ไปนะคะ นะคะ และทีนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
เย็บคืนให้ลูกค้าด้วยค่ะ นะคะ ข้อควร จดจำงาน DIY สร้าง ไอเดียให้ลูกค้านะคะ
ถ้าสมมติว่าความยาวของเขา
เย็บเป้าเย็บอะไรติดไปด้วยค่ะ
แบบ
นี่เรียบร้อยเห็นไหมคะ
ให้เรา
ก็เด็กวัยรุ่นน้อยก็จะมีกางเกงใส่เล่นเตะบอลแล้วค่ะ
ตัด แล้วก็ ไปอันนี้
นี่แหละค่ะไอเดียเล็กๆน้อยๆมาบอกเทคนิคนะคะ ว่าช่างเย็บผ้าช่างซ่าทำอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ See you next to see you next clip นะคะ
เพื่อแล้วก็